ความมั่นใจ ด้วยข้อ
ก็
เสนออย่างนี้กติกาอย่างนี้
ไอ้เรื่องมั่นใจนี้ก็ไม่ต้องถามเพราะว่าถ้าเราไม่มั่นใจเราจะไปชกได้ไงใช่ไหม
ไม่ทำ อ่า
ฮะน้อง
ครับ
นี่เขาเป็นร้อยเลยมั่นใจเต็มร้อยเลย
ก็ต้องเตรียมรออยู่
อืม
ไม่มั่นใจเราไปชก
อายุเป็นอุปสรรคไหมครับการเคลื่อนไหวตัวจะช้ากว่าเดิมอะไรเป็นอุปสรรคไหม
ฮะ อ๋อมันอ๋อก็มันธรรมดาอยู่แล้วอายุมากแต่ว่าเราหมายถึงว่า
ครับ
เราก็มั่นใจร่างกายเราว่าเรา สู้ได้
ยุทธวิธีที่พี่วิทย์จะใช้อ่ะยุทธวิธีแผนการมีไหมพร้อมจะเปิดเผยได้ไหมพี่วิทย์
วิธีอะไร อ๋อ อ๋อ
ยังไม่เปิด
ยังไม่เปิดเผยไม่เปิด
ยังไม่เปิดได้ยังไง
เปิดดีกว่า
ยังไม่แล้วแต่พี่สะดวก
แล้วแต่พี่เลย
ก็ดูกันไปก่อนเราว่าฝีมือบ้างเรื่องรุกเชิงรับก็ต้อง ถือว่าไม่ต้องอะไรได้มากหรอกมวยก็ เพราะวิชามวยเรามันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วเราเกิดมาเพื่อมวยอยู่แล้วนะใช่ไหม
ทำไมถึงต่อยสากลพี่ไม่ต่อยมวยไทยเหรอ
ฮะ
ทำไมไม่ต่อยมวยไทยเหรอ
ต่อยมวยไทยเขาก็ไม่เอาเนี่ย ต่อยมวยไทยก็เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นไม่ได้
ก็เลยต้องต่อยสากล
เขาก็ไม่เอาแล้วเราก็เอาเปรียบเขาไปมากไปใช่ไหมน้อง
โอเคครับ
ครับไงก็ขอให้วันนั้นพี่วิทย์
โอเค
โชคดีนะครับ
แล้วก็ดีใจนะที่ว่ามันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ เพราะว่าเรท <laughs> มันเปิด5-1อ่ะต่อยไม่ต่อย5-1อ่ะ ต่อยไม่ต่อย5-1อ่ะ
คือไม่ต่อยต่อ 5-1 หรือเปล่าพี่
ไม่ต่อยต่อ
ไม่ต่อยต่อ
ไม่ 5-1
5-1
5-1
โอเค
เดี๋ยวไปเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไป